ทำเลดีเลยค่ะ อยู่ใจกลางสิ่งอำนวยความสะดวกของย่านสามพรานนะคะ แบบบ้านมีให้เลือกหลากหลาย น่าอยู่ น่าซื้อ เหมาะกับทุกครอบครัว สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Home Visit และโครงการศุภาลัยวิลล์สามพรานเพชรเกษมค่ะ ที่นี่บอกเลยนะว่าเขารวบรวมแบบบ้านไว้หลากหลาย มีครบทุกประเภทเลยนะ ทาวน์โฮมก็มีบ้านแฝดก็มีบ้านเดี่ยวก็มี และที่สำคัญ location ตำแหน่งที่ตั้งทำเลดีมากด้วยค่ะ เพราะว่า อยู่ใจกลางของย่านสามพรานค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน หายห่วง ร้านค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อบริการต่างๆ อยู่รอบบ้านเนี่ยเยอะแยะไปหมด อุดมสมบูรณ์จริงๆ ส่วนเรื่องการเดินทางก็สะดวกสบายด้วยค่ะ จากถนนใหญ่เพชรเกษมนะคะ คุณเลี้ยวเข้ามาถนนที่จะมุ่งหน้าไปสู่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานนั่นเอง แต่นี่โครงการของเราเนี่ยถึงก่อนค่ะ วัดระยะจากถนนเพชรเกษมเข้ามาถึงบ้านเนี่ยประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง การเดินทางง่ายมาก ไปช้อปปิ้งโลตัสสามพราน หรือว่าวันว่างๆ อยาก hang out อยากไปดูหนัง แนะนำเลยค่ะ เซ็นทรัลศาลายา อยู่ตรงนี้นะ ขับรถแป๊บเดียวถึงแล้ว การเดินทางสะดวกสบายมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ที่นี่มีแบบบ้านให้เลือกครบทุกประเภท ไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละแบบข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นเป็นยังไงกันบ้าง เชิญเลยค่ะ ที่ศุภาลัยวิลล์สามพรานเพชรเกษมวันนี้นะคะ เขาจัดให้เราดูบ้านหลังใหญ่ไทยใหญ่ที่สุดของโครงการเลยค่ะ หลังนี้ชื่อว่าศุภฤทัยนะคะ โอ้โห ดูดีไซน์ภายนอกเนี่ยสวยงามนะ มีความเป็น tropical modern ค่ะ นั่นก็คือ มีความงามที่เข้ากับยุคสมัย แล้วก็รวมถึงในส่วนของความเป็น tropical เหมาะกับภูมิอากาศประเทศไทยด้วยค่ะ ชายคาที่ยื่นยาวเนี่ยจะช่วยกันแดด แล้วก็กันฝนสาดได้เป็นอย่างดี แล้วก็รวมถึงงานก่อสร้างนะคะ ก่อผนังด้วยอิฐมวลเบาทั้งหมด เพราะฉะนั้นใครที่ concern ในเรื่องของระบบการก่อสร้างอยู่ คุณก็สามารถเบาใจได้ค่ะ รวมถึงในบ้านทุกแบบทุกหลังทุกประเภท วางระบบ Home Automation เอาไว้ให้นะคะ ส่วนในบ้านเดี่ยวเนี่ยมี option เสริมพิเศษก็คือจุดที่จะรองรับ EV Charger นั่นเอง ส่วนข้อมูลเบื้องต้นของศุภฤทัยนะคะ เขาจะได้ที่ดินแปลงใหญ่นะ เพราะบ้านหลังใหญ่ค่ะ มาตรฐานของที่ดินเนี่ยเริ่มต้นประมาณ 64 ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน โอ้โห เยอะค่ะ 208 ตารางเมตร แล้วก็การวาง layout แบบแปลนเนี่ย ฟังก์ชันจุใจจริงๆ ก็คือ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มี 2 living นะคะ มีห้องครัวเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องต่อเติมทีหลัง แล้วก็บริเวณโรงรถ จอดรถในร่มได้ 2 คัน เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันค่ะ ฟังก์ชันเนี่ยสวยจริงๆ โอ้โห นี่ค่ะ ภายในบ้านศุภฤทัยของเรา คือเข้ามาแล้วรู้สึกสบายมากเลยค่ะ มีความปลอดโปร่งมองไปทางไหนก็สว่างสบายตา แล้วก็การวางแปลนพื้นที่ชั้นล่างเห็นไหมคะ โอ้โห ห้องโถงขนาดใหญ่เลย แบบนี้เวลาที่เราเข้ามาอยู่อาศัยจริงนะคะ สามารถจัดฟังก์ชันจัดเฟอร์นิเจอร์ พื้นที่ใช้สอยของครอบครัวได้อย่างสบายเลย เนี่ยบ้านตัวอย่างทำให้ดูนะคะ โซนด้านหน้าก็จะเป็นห้องนั่งเล่น เป็นพื้นที่ living แล้วก็ปรับให้เป็นห้องรับรองแขกก็ได้ คุณดูขนาดพื้นที่สิ กว้างมาก โซฟาชุดใหญ่ๆนะคะ มี armchair มีโต๊ะกลาง แล้วก็ฝั่งนี้ก็สามารถ built-in ชั้นวางทีวี เป็นชั้นวางข้าวของได้ แนวการตกแต่งบ้านตัวอย่างเนี่ยดูสวยงามนะ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริง นี่อยากให้ดู ตรงนี้เขาตกแต่งนะคะ เห็นไหมคะ เป็นตู้เก็บรองเท้า หรือว่าคุณอาจจะทำเป็นตู้เก็บของ ตู้โชว์ก็ได้ เรื่องของการ decorate เรื่องของการ interior เนี่ย แล้วแต่ความชอบเจ้าของบ้านค่ะ แต่พื้นที่เขาลงตัวมากๆเลย แล้วก็เข้ามาด้านใน เห็นไหมคะ ความกว้างเพิ่มมากขึ้นนะ สามารถเป็นโซนของ dining โต๊ะอาหารจะเป็น 6 ที่นั่ง หรือว่าวางแนวขนานแบบนี้เป็น 8 ที่นั่ง 10 ที่นั่งก็ยังได้ พื้นที่เหลือเฟือ แล้วก็บรรยากาศดีมาก นี่ ด้านนี้เป็นประตูนะคะ ที่เราสามารถเปิดออกไปที่สวนด้านนอกได้ เพิ่ม deck ด้านนอกนิดนึง ก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นแบบ outdoor ต่อเนื่องกันกับพื้นที่ด้านใน โอ้โห ลงตัวการจัดบ้านเนี่ยทำได้เยอะเลยทีเดียวแหละ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือส่วนที่ทำให้ดูเป็นไอเดีย อาจจะมี pantry เตรียมอาหารเครื่องดื่ม หรือว่าจะเป็นตู้เก็บของตู้โชว์ก็ได้ แล้วก็ตรงนี้สวยมาก ทำให้ดูค่ะ นี่คือห้องเก็บของใต้บันไดนะ เห็นไหม งานตกแต่งทำได้ดีเลย เปิดออกมา โอ้ย มีความเป็นธรรมชาติ มีความเป็นสีเขียวของต้นไม้อยู่ในบ้าน คุณดูห้องเก็บของสิ เนี่ย เดินเข้ามาได้เลย แบบเนี้ย สูงสบายมากๆอ่ะความสะดวกของการใช้ชีวิตยังไม่หมดค่ะ layout เขาสวยจริงๆ จาก dining ตรงโถงกลางนะคะ มาตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวทำไว้ให้เสร็จเรียบร้อย โหมีพื้นที่ห้องครัวเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย ก็คือบ้านพร้อมส่งมอบเนี่ยก็จะมีบานปิดไว้ให้ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำอาหาร cooking ได้โดยที่กลิ่นควันไม่ไปรบกวนพื้นที่ส่วนอื่นๆ แล้วคุณดู sizing ของห้องครัว ทำให้เราสามารถทำอาหารได้อย่างสะดวกสบายค่ะ 2-3 คนเข้ามาช่วยกัน cooking ได้เลย งานระบบต่างๆ มีพร้อมประปาไฟฟ้าสุขาภิบาล หน้าต่างระบายอากาศด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังรวมถึงประตูที่เชื่อมกับลานซักล้าง หรือจะเพิ่มในส่วนของ hood ดูดควัน เพิ่มพัดลมดูดอากาศทำได้ค่ะ อย่างที่บอกผนังบ้านของเราเนี่ยเป็นอิฐมวลเบา เพราะฉะนั้นเจาะตอกเพิ่มเติมได้ไม่กระทบโครงสร้างความแข็งแรงของตัวอาคาร โอ้โหสำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุนะคะ หายห่วงเลยนี่ เตรียมพื้นที่ห้องนอนที่ 4 อยู่ชั้นล่างไว้ให้ สะดวกสบาย ไม่ต้องเดินขึ้นลงบันได แล้วก็sizing ของห้องดูสิ นี่ขยายเป็นเตียงใหญ่กว่านี้ king size ได้เลยนะคะ มีมุมนั่งเล่น มีพื้นที่ตู้เสื้อผ้า ปลายเตียง built-in ชั้นวางทีวี เป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ บรรยากาศเนี่ยปลอดโปร่ง แล้วก็ห้องนี้เนี่ยก็มีความอเนกประสงค์ด้วย เพราะว่าถ้าไม่มีผู้สูงอายุ คุณก็ปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามที่ต้องการค่ะ ห้องสวยอ่ะ จะเป็นห้องทำงานส่วนตัว จะเป็นห้องออกกำลังกายโยคะ ได้หมดเลย แล้วแต่ที่ต้องการ แล้วก็อยู่ข้างๆก็คือห้องน้ำ เห็นไหม สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ เป็นห้องน้ำที่ทำไว้ให้ครบฟังก์ชันทุกอย่าง โซนแห้ง มีพื้นที่shower มีที่นั่งอาบน้ำ เห็นไหมคะ สะดวกสบาย แล้วก็รวมถึงช่องเปิดที่สามารถรับแสงธรรมชาติ แล้วก็ระบายอากาศ ระบายความชื้น ทำให้ห้องน้ำของเราเนี่ย แห้งถูกสุขอนามัยนั่นเอง ไปดูกันต่อค่ะอ๋อประตูบานนี้นะคะ นี่ เปิดเข้ามาจากโรงรถนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อของเข้าบ้านช้อปปิ้งมาก็ขนเข้าไปเก็บในห้องเก็บของ หรือว่าไปเก็บในครัวได้อย่างสะดวก แล้วก็รูป shape ของบันไดนะคะ มีลักษณะเป็นรูปตัว U นะ มันจะได้ feeling ความรู้สึกที่แตกต่างไปอีกแบบหนึ่ง นั่นก็คือเราจะได้ความโปร่ง นี่ มองจากตรงนี้ก็สามารถเห็นพื้นที่ common area แล้วก็ความสว่างของโถงบันไดดูสิ โอ้โห ปลอดโปร่ง สว่างสบายตาทุกพื้นที่จริงๆสำหรับบ้านหลังนี้ บอกแล้วว่า ฟังก์ชันพื้นที่ใช้สอยของแบบบ้านศุภฤทัยของโครงการศุภาลัยวิลล์สามพรานเพชรเกษมเนี่ยเต็มอิ่มค่ะ บนชั้น2เนี่ย3ห้องนอนกับ2ห้องน้ำแล้วยังไม่พอคุณดูเนี่ย โถงกลางบนชั้น2คือ ใหญ่มากสามารถจัดให้เป็น Family Area ก็ได้เป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนของครอบครัวที่ส่วนตัวส่วนตัวจริงๆหรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานอดิเรกห้องทำงานส่วนตัวห้องอ่านหนังสือของเด็กๆกั้นให้เป็นห้องสวดมนต์ไหว้พระได้หมดเลยค่ะพื้นที่ของเขานะคะสวยงามง่ายสำหรับการจัดตกแต่งตามที่คุณต้องการอ่ะทีนี้ Master Bedroom อยู่ด้านนี้ โอ้โห นี่คือตำแหน่งของ Master Bedroom นะคะ จะวางอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้าน แล้วก็ได้ห้องที่กว้างเต็มพื้นที่หน้าบ้านเลย นี่ประตูบานนี้ออกไปที่ระเบียงไปรับลมด้านนอกได้ แล้วก็ความกว้างของห้องแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถจัดฟังก์ชันพื้นที่การใช้ชีวิตส่วนตัวได้อย่างสบายเลย มาดูตัวอย่างค่ะ นี่บริเวณโซนนี้เป็นพื้นที่พักผ่อนค่ะ เห็นไหมคะ เตียง king size นะ วางโต๊ะข้างได้2ข้าง แล้วก็ด้านนี้ โอ้โห คือสามารถจัดเป็นมุมนั่งเล่น เอนหลัง เอกเขนก สบายๆ ส่วนตัวมากๆ แล้วคุณดูไอเดียการตกแต่งของเขา เห็นไหมคะ ปลายเตียงทำเป็น partition กั้นสัดส่วนพื้นที่ walk-in closet แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ จะแขวนทีวีก็ได้ เพิ่มเป็นชั้นวางข้าวของเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งก็ได้ แล้วคุณมาดูสิ นี่เห็นไหมคะ เป็นสัดส่วนมากๆ เข้าสู่ walk-in closet โอ้โห คือสวยอ่ะ แยกส่วนของ his and her ได้สบายๆ โต๊ะเครื่องแป้งก็มี แล้วก็ความสะดวกก็คือ ใกล้กับห้องน้ำส่วนตัว นี่ค่ะ โอ้โห full function มากเลย โซนแห้ง นี่ตรงนี้เป็นพื้นที่ shower นะคะ แล้วก็ด้านในสุดก็จะเป็น bathtub แล้วห้องเนี้ยโปร่งสว่าง หน้าต่างระบายอากาศรับแสงธรรมชาติ โอ้โห คือ วันไหนเหนื่อยๆล้าๆนะ นี่นอนแช่อ่าง โอ้โห happy มีความสุข สบายจริง ฟังก์ชันสวย โอ้ นี่ค่ะ ด้านหลังห้องนอนที่ 2 และ 3 ส่วนตรงกลางก็คือห้องน้ำที่แชร์ร่วมกันนั่นเอง เห็นไหม ใช้งานสะดวกสบายทั้งคู่เลย อ่ะ มาดูห้องนอนที่ 2 ก่อน โอ้โห คุณคะ คือชอบมากเลยนะ การออกแบบการจัด layout ของห้องนอนทุกห้องเนี่ย เป็นห้องใหญ่ เพราะฉะนั้นวางเตียงใหญ่ได้ จะมีเฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของสมาชิกในครอบครัวเนี่ยจัดวางได้อย่างลงตัว แล้วก็อยู่สบาย ทุกคนเลย ห้องปลอดโปร่ง หน้าต่าง2ด้าน ถูกกับหลักอากาศพลศาสตร์ ก็คือการถ่ายเทอากาศภายในห้องทุกห้องเนี่ยทำได้เป็นอย่างดี ไปดูห้องนอนที่3บ้างค่ะ เขาทำอะไรไว้ ดูสิ โอ้โห นี่ค่ะ ไอเดียของห้องนอนที่3ค่ะ สมาชิกไม่เยอะ เราก็ไม่จำเป็นต้องจัดเป็นห้องนอนครบทุกห้อง นี่ ปรับให้เป็นห้อง entertain ค่ะ ห้องนี้เอาไว้ดูหนังนะ เนี่ยจะสังเกตเห็นว่างานตกแต่งของเขาเนี่ย มีบานปิดแบบนี้ค่ะ สามารถปิดให้กลายเป็นห้องมืด ห้องดูหนังได้เลย โอ้โห สวยงามมากๆ นี่ เห็นไหม ปิดปุ๊บ มืดปั๊บ โอ้โห คราวนี้คุณเอ๋ย entertain กันได้เต็มที่เลย อย่างที่บอก ตรงนี้จะมีหน้าต่างนะคะ แล้วก็บานด้านนี้ก็จะมีหน้าต่างรับแสงธรรมชาติเหมือนกัน เห็นไหม คือแล้วแต่ค่ะ ไอเดียการตกแต่งของแต่ละคนแต่ละบ้านเนี่ย จัดมาได้ตามชอบบอกแล้ว แปลน layout เขาดี อยู่สบาย สวยทุกห้องเลย คือนอกจากการออกแบบบ้านสวย layout พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านที่ลงตัวอยู่สบายแล้วเนี่ย ที่ศุภาลัยวิลล์สามพรานเพชรเกษมเนี่ยถือว่าเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยมีมาตรฐานนะคะ แล้วก็การจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมสำหรับการอยู่อาศัยด้วย คือเริ่มตั้งแต่ main gate ทางเข้าโครงการนะคะ มาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงเลยนะ รปภ.กล้อง CCTV มีครบ แล้วก็การเข้าออกของลูกบ้านเนี่ยจะสะดวกสบายค่ะ เพราะว่าเขาใช้ระบบจดจำป้ายทะเบียนรถนั่นเอง เข้ามาพื้นที่ด้านในนะคะ จะมีพื้นที่สีเขียวนะคะ พื้นที่เปิดโล่งขนาดใหญ่ มีลู่วิ่งทางเดิน jogging track มีมุมนั่งเล่น มีสนามเด็กเล่น มีสระว่ายน้ำ คือเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ ทุกเพศทุกวัยสามารถใช้งานได้อย่างสะดวก แดดร่มลมตกนะคะ บรรยากาศเนี่ยดีสุดๆ อากาศดีมากๆเลยทีเดียว คืออยู่ที่นี่นะคะ คุณจะได้ความรู้สึกแบบชิลๆสบายๆ เพราะว่าทั้งโครงการเนี่ยมีบ้านทั้งหมดแค่ 45 ยูนิตเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกแบบบ้านมีให้เลือกหลายประเภท เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้ามาเลือกดูเอง จะเป็นทาวน์โฮม จะเป็นบ้านแฝดหรือว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว budget ราคาเนี่ยมีหลากหลายที่เหมาะสมสำหรับแต่ละครอบครัวกำลังหาบ้านในโซนของสามพรานใจกลางของสามพรานแบบนี้นะคะ แนะนำให้เข้ามาดูที่นี่ค่ะทำเลก็ดีด้วย อยู่ใกล้ถนนใหญ่เพชรเกษม ศุภาลัยวิลล์สามพรานเพชรเกษม วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ